ตัวเนี้ยเขามีสองตัวเลยนะคะ เขาไม่ได้มีตัวเดียวนะคะ ความจริงเราตั้งใจจะถ่ายตัวอีกตัวหนึ่งอะแต่เผอิญตัวเนี้ยเขาบินเข้ามาในกล้องเรา เราก็ขี้เกียจขยับกล้องค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกตัวหนึ่ง